สวัสดีครับพ่ออ้วนคร
สวัสดีครับ
ับ ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านครับวันนี้ผมอยู่กับพ่ออ้วนครับมาติดตามเรื่องราวความฝันโค้งสุดท้ายของพ่ออ้วนครับท่านผู้ชมในงวดที่ผ่านมาเลขของพ่ออ้วนก็เกือบแตกสามตัวเลยครับท่านผู้ชมครับเป็นแบบนี้มาตลอดขึ้นแต้มลงแต้มเดียวตลอดเนาะพ่อเนาะครับในงวดที่ผ่านมาให้อ่า
แม่น เก้าแปดสอง
เก้าแปดสองเลขออกเก้าเจ็ดสองครับก็ถือว่าเสียดายมากๆครับ โค้งสุดท้ายนี้ พ่ออ้วนก็บอกว่าได้ตัวเลขแล้วเนาะพ่อเนาะเดี๋ยวให้พ่อเล่าเรื่องราวความฝันให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยครับว่า
แม่น
โค้งสุดท้ายพ่อฝันว่ายังไงไงบ้างเนาะพ่อเนาะครับพ่ออ้วนฝันตั้งแต่คืนวันไหนนะครับ
ฝัน เมื่อวานนี่
อ๋อ
เมื่อวานนี่แหละ
โอเคครับเดี๋ยวให้พ่อเล่าเรื่องเล่าเลยเนาะครับพ่อฝันเห็นอย่างแน่ครับผมรอบนี้ครับ
คือฝันแนวนี้ฝันว่า ไป ไปเที่ยวว่าซั่นเถาะ
ครับ
ไปเที่ยววันใดวันหนึ่งดอกแต่ก็จำบ่ได้แต่มันมีบ้านอยู่หลังหนึ่ง อยู่หั่น มีบ้านนั้นบ้านอยู่ในป่าแหละ ก็ไปขึ้นไปถึงเขาพุ่นแหละ แถวชายแดนนั่นล่ะ นี่มีบ้านอยู่หลังหนึ่ง ไปผัดไป ย่างไปทางหลังเฮือนเพิ่น ย่างไปทางหลังเฮือนเฮือนหลังนั่นแหละ ผัดไปเห็นบักนาว ไปเห็นบักนาวก็มาเก็บบักนาว บัดทีนี้มีเด็กน้อยผู้หญิงคนหนึ่ง เพิ่นย่างออกมาจากเฮือนเด็กน้อยสามสี่ขวบแหละ เด็กน้อยคนนี้ล่ะคือเคยเคยให้เลขนะ จำขับขายขับขายอยู่มันเคยให้เด็กน้อยคนเดียว บัดทีนี้เพิ่นก็ว่า เพิ่นเว้าไทยได้ตา เดี๋ยวเอาเบอร์โทรหนูไปด้วยนะเพิ่นว่า เพิ่นเว้า
อืม
เลยถามว่าเบอร์โทรหนูแบบไหนล่ะ บอกตาดิ เพิ่นก็เลยบอกว่าเบอร์โทรหนูมันมีอยู่ ศูนย์เก้าสาม สี่หนึ่งสาม ก็เลยว่าเอ้าเบอร์โทรยังสิมีแค่นี้ใส่เบอร์โทร เพิ่นก็ถือกระดาษออกมา
ครับ
ไปเบิ่งในกระดาษบ่เห็นเลยล่ะ บ่เห็นเลข ไปเพิ่นก็ย่างนำคนอีกโอ้เบอร์โทรหนูนี่จำบ่ได้ทำไมจำไม่ได้ ก็สี่หนึ่งสามพูดว่า อ่ะ
อืม
เด็กน้อยบอกเลขแล้วเด้อที่ว่านะ เบอร์โทรหนูยังมีหกโตมีแค่นี้แหละ ศูนย์เก้าสามสี่หนึ่งสามพุ่น ก็มาคือ หวยเด็กน้อยบอกเลขจะได้เหนือ เด็กน้อยคนนี้คือเคยบอกอยู่นะขับไก่ขับข่าอยู่อะคือเคยเห็นมันได้เป็นหนึ่งนะตามความฝันนะ
ครับ
พอทีนี้เจ้าของบอกโอ๊ย อนุ เดี๋ยวตากราบก่อนนะก็บ่เห็นมันในประเทศ บอกว่าตากลับก่อนนะแนมหาไม่เห็นเลย
ครับ
เจ้าของก็เลย ขี่รถกลับมา ขี่มาว่ามาหอดเฮือนล่ะก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้น แนวอยู่ผู้เดียวเนาะ
ครับ
โอ้ย ก็เลยลุกขึ้นมาเขียนยามคืนเลยเว้ยเขียนเน็บไว้ ปะ งวดนี้เลยหาซื้อลอตเตอรี่เลย <laughs> บ่เคยซื้อเลขได้แต่ว่าหาซื้อลอตเตอรี่บัด
เอ้ย
หาเลขหนึ่งสาม
ครับ
ว่าหาสี่หนึ่งสามให้แน่บอก บัดนี้ หา หลายเจ้าอยู่ไปเห็น ก็ได้อยู่สี่หนึ่งสาม
อ๋อได้เลขท้ายสี่หนึ่งสาม
สี่หนึ่งสามแต่บัดหามาเบิ่งเลขทั้ง
ข้างหน้า
ทั้งหน้าคือกันเหมือนอ้าว มีหกโตเลย
อ๋อก็คือพอได้ลอตเตอรี่มานี่ศูนย์เก้าสามสี่หนึ่งสาม
เออ เออแปลก
รอบนี้บอกครับพ่อ
นี่แหละซื้อมือวานนี่เองลอตเตอรี่
อ๋อครับครับ อบนเนเพื่อนอาจสิบอกเลขรางวัลที่หนึ่งก็ได้เนาะพ่อเนาะ
มันบ่ฮู้เลย บ่ฮู้แล้ว
แต่พอวันก็หาได้แล้วได้ครบหกโตเลย
หาได้สี่หนึ่งสามแต่ตอนตอนหาน่ะบ่ได้สนใจดอกกับเลขข้างหน้านะ
ครับ
บัดหาบัดหาซื้อแล้วก็ยื่นเบิ่งอ้าว
มันตรงกันเลย
ตรงกันเท่าหกโตเลยเออแปลกว่ะ
อืมขอให้พ่ออ้วนได้โชคเนาะครับแล้วก็
โอ้ย
เอฟซีได้ถือนำเนาะพ่อ
ขันเป็นถือ รางวัลมึง
ครับ ไอ้ ท่านผู้ชมครับรอบนี้เนี่ยพ่ออ้วนฝันดีมากๆเลยครับ
บ่เคยซื้อเลยแต่ว่างวดนี้ซื้อลอตเตอรี่
ครับ นานแล้วไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่เนาะพ่อเนาะ
บ่เคยเลย
ไม่เล่นเลขด้วยครับ
บ่เล่น
ส่วนมากแล้วพ่ออ้วนก็จะบอกแม่ก็คือแฟนของพ่ออ้วนให้ซื้อให้ตลอดเวลาฝันเนาะครับนี่ครับท่านผู้ชมตัวเลขครับ
เออให้เพิ่นซื้อนี่แหละ นี่มันออกแล้ว
อ่าเด็กบอกเนี่ยก็คือศูนย์เก้าสามสี่หนึ่งสามก็คือ อ่า บอกเป็นเบอร์โทรครับ
เพิ่นว่าเบอร์โทรเพิ่นมีหกโตเพิ่นว่า
ใช่ครับ แต่เบอร์โทรในเรื่องจริงเนี่ยมันจะมี เยอะกว่านี้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับแต่เขาบอกเป็นหกตัวหรือว่าบอกเป็นเลขรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่าครับท่านผู้ชม
บ่
ครับแล้วคราวนี้พ่ออ้วนบอกให้เขาเขียนใส่กระดาษให้พอเขาเขียนใส่กระดาษปุ๊บพ่ออ้วนไปดูเนี่ยคือไม่เห็นเลข
บ่เห็น
ครับแต่พ่ออ้วนจำได้ว่าเขาบอกเลขนี้
บอกแน่นอนเลยตัวนี้เลย
ครับ ก็ลองพิจารณาดูครับแล้วเลขนี้ครับในเรื่องจริงเนี่ยครับท่านผู้ชมพ่ออ้วนไปหาซื้อทีแรกก็คือคิดว่า
อืม
เลขที่เขาบอกเนี่ยมันน่าจะ หาไม่ไม่มีหรอกหกตัวแต่คราวนี้พ่ออ้วนไป
มันบ่มีหกโต
ไปซื้อเนี่ยก็คือคิดเอาแค่ว่าเลขท้ายสามตัว
เอาเลขท้ายสามตัว
คือสี่หนึ่งสาม
เออ
แล้วพอเอามาดูนะครับ เลขหน้ามันตรงกันหมดเลยศูนย์เก้าสามสี่หนึ่งสาม
ไอ เออแปลกแต่ว่าผู้ขายลอตเตอรี่เขาหนีแล้วไหน
ครับ
ยังเลยออกมาเบิง มาเบิงแล้วห่วย จะมาเบิงอยู่เฮือนนี่ล่ะอันเขียนไว้นี่นะ
ครับครับ
เอ้าคือมันเป็นตัวเดียวกัน กับที่ฝัน
ขอ ขอให้ได้รางวัลเนาะพอเนาะ
โอ้ยแม่นแม่ว่ะ
ครับ พ่ออ้วนก็เลยเอามาตัดให้เป็นเลขท้ายสามตัวครับท่านผู้ชม
สามตัว
ก็คือศูนย์เก้าสามกับสี่หนึ่งสามเนาะ
แม่น
ครับแล้วก็ท่านผู้ชมก็ ลองเอาไปตัดเล่นสองตัวดูครับ
เออ
ครับเพราะว่าบางครั้งมันอาจจะไม่มาทั้งสามตัวเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับอาจจะมาแค่สองตัวครับศูนย์เก้าสามถ้าตัดก็ศูนย์เก้า ศูนย์สาม เก้าสาม สี่หนึ่งสามถ้าตัดก็สี่หนึ่ง สี่สาม หนึ่งสามครับท่านผู้ชม ครับอันนี้ก็เล่าจากเรื่องราวความฝันและที่สำคัญคือพ่ออ้วนบอกว่าเด็กคนนี้ครับเหมือนกับคุ้นๆ
มันเคยคุณคุณเคยฝันเห็นนะเคย
ครับ
มันเคยบอก
ครับ
ว่าเด็กน้อยคนนี้ล่ะ เคยฝันเห็น
ผู้หญิง
มันเคยบอกถือ
ผู้หญิงหรือว่าผู้ชายครับพ่อ เด็กคนนี้
เป็นเด็กน้อยผู้หญิงเต็มใส่กางเกงนะ มันเคยบอกแต่ปีที่แล้วที่ว่าถือว่าหันก็เด็กน้อยเด็กน้อยนี่แหละเคยฝันเห็น
อ๋อเคยบอกเลขถึงมาแล้ว
เคยบอกเลยที่ออกสี่สาม มันก็เคยบอกถือ
ครับ อืม โอเคครับ
บ่ได้ถามเลขมันไหน
เขาบอกเอง
มันยางตามฝันมันยางออกมาจากเฮือนมันมันก็มายืน ตาตาเพิ่นว่า เอาเลขโทรหนูไปนำเพิ่นว่า มันเว้าไทยนะ
ครับ
เลขโทรหยังล่ะหนู มันก็ถือกระดาษน้อยๆมา ศูนย์เก้าสาม สี่หนึ่งสาม อุ๊เลขโทรหยังสิมีหกโตก็คือว่าจังซี่นะใส่เขียนไว้ใส่ไปเบิ่งในกระดาษนี่เด้หนูเขียนไว้ไปเบิ่งเพิ่นบ่เห็นเด้ในกระดาษ
อืม ครับครับ
ประเดี๋ยวนี้ย่างไปย่างมาเติบ โอ้ยจำบ่ได้หรอกเว้ยเลขโทรยังสิจำบ่ได้เลขท้ายมันสี่หนึ่งสามมันก็มาบอกอีกได้
อืมครับไอ้สองสองสองหางที่พ่อให้นี่พ่อมักตัวใดเป็นพิเศษบ่ครับหรือว่ามักทั้งสอง
สี่หนึ่งสามเด้
อ๋อมักสี่หนึ่งสามเนาะ
มากเลขตัวถ่ายมันบอกตัวถ่าย
ครับโอเคครับก็มีประมาณนี้เนาะพ่อเนาะครับเรื่องราวความฝันของพ่ออ้วนครับ
แม่น
อ่าคลิปที่สองโค้งสุดท้ายในงวดของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสิบเก้าครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะครับขอให้แตกสามตัวเนาะพ่อเนาะ
มันแตกแค่หกคุณนะ
ครับ ครับโอเคครับอ่าสำหรับคลิปนี้พ่ออ้วนมีอะไรจะพูดเพิ่มเติมไหมครับผม
ไอเอฟ
ครับ
ซี มีโชคมีลาภมีแต่ความสุขให้เจริญเจริญให้ถูกเลขถูกหวยสุขูสุคนเด้อผู้ใดเบิ่งสา
ครับสาธุขอบคุณครับพ่ออ้วนครับ
ธุ